ตัวของข้าเชิดฉายเด่งแสงตะวัน
แดง
คืนนี้กูจะเอาให้ปลิ้นฮะ กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่าน และคุณก็อยู่ผมไบรท์
ก้อน
ไว้ฉีดกันยุง มีกลิ่นหอมฟุ้งละไล่ยุงไปไกล กินลาเวนเดอร์จึงหอมถูกใจไม่ต้องเกรงใจใช้ใบก่อนสิครับ
อะไรเนี่ย
พวกกูต้องถามอะไรของมึงเนี่ย
สิ่งที่ทำให้ข้าหงุดหงิดมากที่สุดก็คือไอ้ปุ่มสารยำเนี่ยกดไม่เคยจะได้
แล้วประธานโทษนะครับคุณไบรท์วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
โอ้จริงด้วยสิ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โคตรอภิมหากาพย์คนไทยไฟเดียวพอ
พูดแล้วน้ำตาจะไหลเกมนำมาทั้งเกมกูโดนประเคนไฟเดียวกูเลี้ยวลงครับว่าแพ้เลย
เอานะแพ้เป็นพระ
ป่านนี้กูคงมรณะไปแล้วมั้ง
แค่ใช้น้ำค้างเพื่อพอประทังใจยังคงชื่นชมแค่เพียงดอกไม้ ไม่เคยคิดมองตัวเอง
พอสูงก็สูงจมูกก็ตันยังหาร้อง
นี่แหละที่เขาเรียกว่าดนตรีอยู่ในสายเลือด
ร้องอะร้องได้แต่มึงเคยขายของให้เขาไหมเนี่ย
เฮ้ยเพี้ยนนี่นายดูไม่ออกเลยนี่คือการประท้วงขอโบนัสสองบาทไงกูขอมาสองปีแล้วยังไม่ได้เลยเนี่ย
ตัวของข้าคือไบรท์ผู้เฉิดฉาย และนี่ก็คือท่าวาร์ปสุดเฉิดฉายที่ข้าชอบที่สุดในเกม rov มันเลิศสแมนแตนอีกนิดเดียวกูเป็นแต๋วแล้วเนี่ย
มันจบแล้วสหายภาคตัวละครผู้หญิงเยอะไปจำได้ออกไปเอาข้าวกับแกล็บขอบคุณค่าวะสั้น
ไอตอนที่ขอบคุณค่านะไม่เท่าไหร่หรอก แต่มันเป็นหนักไอตอนที่ใช้น้ำเสียงคุยกับเขา ตอนนั้นผมจำได้เลยผมทำคลิป อี เอ อยู่ <coughs> ฟังนะ นี่คือน้ำเสียงที่ผมใช้คุยกับเขานะ <coughs> ตำซั่วป่าของบ้านเดี่ยวใช่ไหมคะ
ดีนะวันนั้นมึงไม่ได้ภาคโอเมน
แล้วก็อย่างที่ทุกคนทราบดีนะครับว่าตัวของข้าจะไปเฉิดฉายได้ก็เมื่อตอน late game ช่วงต้นเกมก็เสียให้ลิปโป้เขาไปก่อน
เบบี้ ชักเออโอ้
สวัสดีลิปโป้
ลิปโปลิปโปลิปโปโปลิปโปโปเตมัส
โอ้โหเรื่องมันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงคุยกันรู้เรื่องได้ไงเนี่ย
ข้าก็รู้ตัวของข้าดีแหละว่าข้ามันเฉิดฉายใครๆก็อยากเข้าหาใช่ไหมล่ะไบก้อนใช่ไหมล่ะกิลเดอร์ว่าแต่
รู้จักช่างกลคนทางใต้ไหมนี่โอ้ เจ็บเลย นี่แบล็คแฟดแบบเด็กใต้นี่
เอ่อทางนั้นไม่ใช่ข้านะข้าอยู่ทางนี้โอ๊ย
โอ้ย ว่าไงน้องบ้าวะ
อย่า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 เข้ามา
โอ้เดือดเหลือน้อยแล้วดิ
อย่าข้ามันเฉิดฉายข้ารู้
โอ้ยโฉดใจไอ้ขี้หกลังเบดิ
อยากเฉิดฉายน้อยกว่านี้เหลือเกินแต่
โอ้ย
ไบก้อนจะโอ้
โอ้ย เด็กใต้แตกดิ
การที่เป็นที่นิยมเลยมันรู้สึกแย่จริง
มันแรงอะไรของมันวะไม่รู้เรื่องเลย
อ้าวว่าแต่ไบก้อนเด็กเป็น character เด็กใต้ไปแล้วเหรอ
ก็ใช้เวลาคิดอยู่หลายวันน่ะนะก็ตัวของไบก้อนน่ะเป็นคล้ายๆช่างยนต์อะไรพวกนี้ใช่ไหมไอเราก็ไป search หาช่างกลช่างนั่นช่างนี่ใช่ไหมสิ่งที่เราเจอก็คือ
ว่าไงน้องบ้าวะ โอ้ย แบล็คแฟดเด็กใต้ดิ
มหาลัยวัวชนมหาลัยก็น่าจะเป็นมหาลัยช่างกลแหละอะไรประมาณนี้ก็เลยอ่ะ
นี่ โอ้ เด็กใต้แตก
character ที่ลงตัว
ไม่รุยทำหรือได้แค่ยบแลเขาแค่แค่ก็ไม่กล้า
นี่พ่อปู่กิลเดอร์ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นได้อยากจบเกมเร็วขนาดนั้นเชียว
โอ้ ยอะไรไปเปิดอย่าทำตาเลยตาแก่แล้วโอ้ยโอ้ยมาสแม่งเอ้ย
คุยกันก่อนโอ้ โอ้ย อืมพ่อปู่ร้องซะผมไม่กล้าตีเลย
โอ้ยปากมันบอกไม่กล้าตีแต่ซอยมาทีดิแรงๆทั้งนั้นฮะ
ฮะ ทำไมรูปประโยคมันดูแปลกๆวะ เกมนี้ถ้าจะเป็นเกมตามสินะใจเย็นก่อนลิปโป้ไบกอนรู้ว่าข้ามันเจิดฉายแต่
ลิปโป ลิปโปโปเตมัส
ไม่รู้อีทำเพื่อได้แกยอมเลยนี่แบ็คแฟดคนตาย
ไม่จำเป็นต้องใจร้อนอะไรขนาดนั้นก็ได้มั้ง ได้เวลาเฉิด
โอ
เลย
ฉาย้
ย
เฉิดฉายตัวข้าต้องเฉิดฉายเฉิดฉาย
โอ้ย โอ้ ย ลิปโป ลิปโป ลิปโปลิปโปโปเตมัสลิปโป
เอาจริงคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่วุ่นวายคลิปหนึ่งเลยมั้ง
เออเอาจริงนะคาใจกูเรื่องเดี๋ยวใบก้อนวาร์ปมามันร้องมหาอะไรวัวชนเพื่ออะไรวะน่ะ
แล้วประเด็นถ้ามันเป็น skin ของน้องยูจีแล้วน้องยูจีกูแรงตายดิเว้ยมันน่าจะหานะ
รออะไรล่ะเราก็ตัดจบไปเลยสิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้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 วไบรท์อ่ะ แล้วแล้วไบรท์อ่ะ
เอ่อขอโทษนะไบรท์ก็คือไอ้เกมคนไทยไฟเดียวน่ะมันเป็นเกมที่สองนะแต่
มันคาใจอ่ะยังไงมันต้องยูจิแรงใต้อ่ะก็ขอขั้นไว้เกมหนึ่งแล้วกันไอ้คนไทยไฟเดียวไว้เกมสุดท้ายเนาะ
เฮ้ยยูจีเด็กใต้นี่โกโจกูว่าภาคอีสานแน่นอน
แล้วประเด็นทูเลนมันมี character บักสตีฟอยู่นะ
ไม่รู้จะทำเพื่อได้แค่ยบแล เราสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่านนะและคุณก็อยู่ผมยูจิเนี่ยตอนนี้คาสีไตซุนกูชักไม่แน่ใจสำเนียงที่กูพูดคนตายหรือเปล่า
โฟกัสที่มันมากกว่านี้สิว่าเราต้องใส่ inner ใส่อารมณ์ของคนทางใต้เข้าไป
เอาจริงนี่น้องบ่าววะพี่ต้องกินแกงสมทุกวันเลยป้าเนี่ยตายยุ่ง
อารมณ์ก็คล้ายๆคนอีสานกินส้มตำมาแหละมั้ง
เออไม่น่าจะใช่นะเพื่อนตูก็เป็นคนภาคกลางแต่ฟาดส้มตำไปแล้วสามมื้อต่อวัน
ท้องไส้มันยังโอเคหรือเปล่าวะนะ
ไอ้ตายโอ้ยนั่นเจอยู่อีนี่
ดีจ้า
ไอ้เจอยู่อีนี่แบล็คแฟดเด็กใต้ดูอยู่โดนแบล็คแฟดเด็กใต้ดูตายแล้ว
บอกว่าอย่าขอหมอลำบอกว่าอย่าขอหมอลำ
เจี๊ย เด็กตายแจ๊ไม่รู้หมอลำละคลำแบบไหนดอเลียเองก็ไม่เข้าใจดอเลียเองไม่เข้าใจไม่รู้ทำไมได้ถึงคอหมอลำก็จ้างมึงว่าสำนีละสำนีนะพ่อในสากล ลำมันไปได้มันสีเดือดร้อน แล้วเราได้เดือดร้อนเดือดร้อน
เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงว
ไม่ไหวนะใจนะ ไม่ไหวนะใจนะ
ัวซาตัวแบล็คแฟนเด็กตายนี่เจยุยจุกใจเย็นจะทำมหาลัยเด็กตายดิโอ้
นี่ไงส้นสูง จะไปไหนฮะบังใคร
ตายแล้วจันโกโจกูอยู่ไหนเนี่ย
อันนี้ถามตามตรงนะเจ้าของช่อง
ว่า
มึงสนุกใช่ไหม
ใช่ไอ้ช่วงแรกๆยังคิดคอนเซปต์คลิปไม่ออกแต่พอได้พากมาเรื่อยๆยิ่งพอพากเป็นคนใต้อะมันยิ่งสนุกไม่รู้ทำไมรู้สึกมันได้ใช้เสียงใช้สำเนียงใช้อะไรมันรู้สึกดีอ่ะชอบมากเลยเวลาได้พูดใต้ได้พากเป็นคนใต้อ่ะ
อือหือกูมีลางสังหรณ์เลยข้าวเย็นเย็นนี้ไม่พ้นแกงส้มแน่นอน
กลิ่นยังอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยเลยมากรีดนายเจยุ้ยไงอยู่ใน อาโอวี
อ้าวทีแรกได้เปรียบดูดิทีมเขาก็แตกสามทางเป็นนี้ได้ไงเนี่ย
ไม่รู้แบบนี้ตายยงหนึ่งเบ้เลยยูจีไม่สามารถแบกได้เลยเพราะว่าร่าง ไม่ได้มีไว้ข้างมาและฉันก็ไม่ยังเข้าไปอยู่ในนั้น ถึงรักเธอเพียงใด แต่พูดถึงคงที่ไรเพื่อนบอกอย่าเข้าไป นะ ถ้าข้างในสบายกูคงไม่ออกมา
มึงเชื่อไหมว่ามันทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อสนองความต้องการของตัวเองอะ
ที่น่าสงสารที่สุดคือคนดูจากผู้ชมสู่ผู้ประสบภัย
โอเคครับคุณผู้ชมทุกท่านและทุกท่านก็ได้กลับมาหาผมไบรท์ผู้ชายที่เจิดจ้าที่สุดใน rov และผมขออนุญาตอธิบายเกมนี้สั้นๆง่ายๆก่อนเลยละกันว่าทีมผมจะมีโรมก็คือเคน
ที่เธอไม่หน
ก็คนที่เธอไม่เห็นก็กูหายตัวอยู่ไอ้สารยับจะเห็นกูได้ไงถ้ามึงเห็นกูมึงก็ปอแล้วล่ะ
และปัญหาที่จะตามมาก็คือเราไม่มีตัวยืนให้ถ้าจะให้ยีน่ามายืนให้ก็ไม่มีตัวเคลียร์เลนดังนั้นผมจึงต้องมายืนให้
โอ้โหยืนให้ตาย
ว้ายตายแล้วเพี้ยน ใครทำเพี้ยนกูยืนให้งากงากว่าซานว้ายถ้ามันเมื่อยขานั่งให้ก็ได้นะเพี้ยน
โอ้ย ไม่นะเพี้ยน
นอนให้จีลังกาให้ก็ได้
โอ้ย
แต่อย่ามาทำร้ายเพี้ยนผมแบบนี้โอ้ยตายแล้วทำเพี้ยนผมทำผมดีกว่า
ตายแล้วยืนให้วะซาโดตายแล้ว
แต่หมายถึงยืนแทงให้ยืนเข้าไฟให้อะไรประมาณนี้
โอ้
โอ้โหน่าสงสาร
ยตายแล้วเข้าไฟก็ให้
โอ
เคลียร์เลนมึงไม่น้ำตาตกในเลยเหรอพี่อันโอ้ยฟาร์มป่าก็ให้แล้วกูดูทรงเนี่ย
้ยตายเพี้ยนกูตาย
เอาเป็นว่าตัดเข้าเกมเลยดีกว่าครับผมเจอกันในเกมจ้า
โอ้ย
โอ้ยตา ยแล้ว
ยัง
ขอโทษทีเราอินไปหน่อยเพี้ยน
เอ้ยไอ้คลิปข้างป้อมนั่นนะเก็บไว้ให้หน่อยสิ
ฮะ อะอะไรนะ
เออเก็บคลิปข้างป้อมตัวนี้ไว้ให้หน่อยขอบคุณ
โอ้โห โอ้โห
thank you หลาย
มึงต้องลงทุนขนาดนี้เลยเหรอไบรท์
ๆไม่ต้องห่วงหรอกนะเพราะผมมีอันตีอยู่ของแค่นี้ฆ่าผมไม่ได้หรอก
จับโชว์ ยาเฮ้ยยาเฮ้ย ยาเฮ้ย
เอ่อเอาไงดีล่ะแบทแมนโจ๊กเกอร์โดนขาป้อมแล้วนะน่ะ
ลัทธิการ ไม่เป็นไรปล่อยมันตายตรงนั้นแหละแล้วถอยกลับไปตั้งหลักกันดีกว่า
โอ้โหแบทนายพูดจาโหดร้ายแบบนั้นออกมาได้ไงรอตัวด้วย
เล่นหันหันนะบักลาหน้าบ้านน้องก็แทมซิตี้นี่เราพลาดเสียวิเราลงไปคุยกับลากมะม่วงเลยเชื่อกูกูโรนมาเยอะแค่คำพูดมันดูไม่ขลังกูตายโชว์บ้างเลยดีกว่า
โอ้โหมันทำไมต้องลงทุนขนาดนั้นไม่ได้เพื่อน
เอาจริงนะลืม character โจ๊กเกอร์ว่ะ
ไงมุลาดมาทำอะไรตะคุ่มตะคุ่มอยู่คนเดียวเนี่ยต้องการแสงสว่างให้มันเจิดจ้าไหมจ๊ะต้องการไหมเอ่ยแสงสว่าง
ฟุบฟับกาแล็กซี่ ฟุบฟับกาแล็กซี่
เออ
เจิดจ้าเจิดจ้าลันจวนแสงสว่างอันเจิดจ้า
เออ
เดี๋ยวนะมันเป็นไปได้ไงวะดังเดินตีดื้อๆแบบนี้เลยเหรอ
ก็เป็นแบบธรรมดาของชีวิตแหละเรื่องที่เราคาดไม่ถึงมาเกิดขึ้นได้เสมอเหมือนที่ผมรักผู้หญิงคนหนึ่งแต่เขาปฏิเสธผม
เพราะเขาไม่ชอบ
หัวเขาไม่ให้มีเพิ่ม
นี่แบทก่อนหน้านี้แรดมันเคยโชว์ริวเคนใส่เราด้วย
เปิดสิเพี้ยนรออะไรอ่ะ
อ้าวพูดแบบนี้ก็สวยดีเปิดเลยเพื่อนนั่นแหละใส่สุดเพื่อนเพื่อนใส่สุดเพื่อน
ลัทธิการพุ่งยาเฮ้ย ยาเฮ้ย โอ้ยเดี๋ยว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 
แบท แบท
ยาใบ
แบท
ใบ
แบท
ใบ
ไม่ดีแล้วเพื่อน
ไม่ดีแล้วใบเอ้ย
และหลังจากนั้นเกมก็ตามอย่างหนักหน่วงเอาซะผมเฉิดฉายไม่ได้เลยแต่จังหวะนี้แหละได้เวลาเฉิดฉายทุกอย่างมันอยู่ในการคำนวณเฉิด
ซอยแน่ไปไหนยะ ซอยข่อยแน่ ดูดวิญญา
เฉิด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 นะแต่ไม่ได้ฉายอันตีกดไม่ทัน
ณ จำไว้ในแก๊งสารยำคราวห มึงโดนกูล้วงแน่
โดดีดงโดดีโดดีโดดีดงโดดีโดดีโด ล่าสุดที่บ้านแตกไปแล้วจ้าขอละให้ฉันได้เฉิดฉายตีตีนี่กูตีหรือกูตด
อ่า เฮ้ย ดึงวิญญาณ อะไรสะกิดวะ
<laughs> damage หายไปไหน และในขณะนั้นที่เขากำลังจะมาขึ้นบ้านป้อมสุดท้าย
ฮ่าฮ่าเสร็จตูแน่เฮือเสร็จตูแน่เสร็จ
ผมขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันไม่มีอะไรต้อง
ดูด
ตู
เสียแล้วโว้ยไอ้นี่ก็ขยันดูดจังเลยเครื่องวัดแอลกอฮอล์ขอให้เป่าหรือมึงดูดเนี่ย
วิญญาณ
ไม่ต้องห่วงเล่นโดนดูดมีแบทอยู่ไม่ต้องกลัว
เออเอาจริงนะแบทตูโดนดูดทุกรอบเลยนะไม่เคยมีล้างมาช่วยนะ
นั่นแหละความลับของผมกัปตันผมออกเพิ่ม speed
และก็สามารถพลิกกลับมาชนะได้แค่ fight เดียวจบคนไทย fight เดียวเจิดจ้า
คุณผู้ชมบอกโอ้ในที่สุดก็จบสักทีปรบมือ
คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่บ้าๆบอๆนิดนึงนะครับอาจจะไม่มีสาระหน่อย มันก็ปกติของช่องเราปะวะแต่ก็ช่างเถอะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับหากมีอะไรผิดพลาดไปก็กล่าวขออภัยมาณที่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจด้วยนะจ๊ะเจอกันจ้ะปุ้ยบุยช่วงนี้กำลังใจในการกลับมาทำงานเต็มร้อยมากเต็มสุดๆไม่รู้จะเต็มยังไงและขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนจนถึงวันนี้ได้นะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าจ้ะปุ้ยบุยรักทุกคนนักมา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 